สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยเช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นไปในทิศทางใดจะโชคดีเรื่องอะไรมารับฟังกันได้เลยค่ะโดยภาพรวมนะคะเดือนนี้มักจะมีเหตุคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเช่นไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาหรือไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จและไม่คิดว่าจะติดขัดกลับติดขัดมีเรื่องให้รอให้ลุ้นนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะข้อดีของท่านก็คือว่า มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้ามาหามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจะได้รับข่าวดีมีคอนเน็กชันเพิ่มขึ้นวาจาเด่นแต่ยังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังและจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นด้วยสิ่งที่ทำจะไปได้ดีและจะมีคนให้โอกาสและได้ย้อนอดีต สิ่งเก่าๆเดิมๆจะหวนกลับมาให้ท่านได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งมีโชคลาภด้วยนะคะแต่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทเด็ดขาดในช่วงเดือนมีนาคมนี้ให้รอบคอบและรัดกุม ให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อน เอาล่ะเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านกันบ้าง ช่วงนี้จะมีคนท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่จะมีการเดินทางเป็นระยะระยะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง ชาวไร่ชาวสวนเป็นเดือนที่ท่านแทบไม่มีเวลาส่วนตัว เพราะกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่ในช่วงใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิต ท่านดูแลเอาใจใส่ท่านจึงดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษหากใช้รถในการทำงานก็เดินทางตลอดนะคะวันนี้อยู่นี่พรุ่งนี้อยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เปลี่ยนที่นอนบ่อย หากใช้บ้านในการทำงานใช้บ้านเป็นออฟฟิศหรือว่าค้าขายอยู่ที่บ้าน นะคะอาจจะเป็นขายอาหารตามสั่งขายใดๆก็ตามมีห้องมีคอนโดให้เช่าเป็นช่วงที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีค้าขายขายดีค่ะลูกค้านิยมชมชอบหากทำงานประจำงานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้มีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างทั้งคนที่ทำงานและคนในบ้านด้วย บางท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปเรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกแต่จะมีข่าวดีเรื่องงานเหมาะแก่การรับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเพราะว่างานเหล่านี้นะคะจะทำให้ท่านมีรายรับมากกว่าปกติทุกสิ่ง ที่ ทำในช่วงระยะเวลานี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยไหนจะเจอกับคนสร้างปัญหา กลั่นแกล้งพูดจายั่วยุอารมณ์พูดจาบั่นทอนจิตใจดูถูกนะคะ หรือพูดอีกอย่างเข้าใจอีกอย่างนี่คือสิ่งที่จะทำให้ท่านไม่ค่อยสบายใจในช่วงเดือนมีนาคมนี้เมื่อใดก็ตามที่งานของท่านเริ่มที่จะไปได้ดีคนมักจะคอยจ้องเล่นงานท่านจ้องสกัดดาวรุ่งฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทให้ซื่อสัตย์ต่องานมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นมี คือพูดได้ง่ายให้ละเอียดรอบคอบการทำงานท่านจะต้องเช็คดูให้ดีๆก่อนที่ท่านจะส่งงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขหรือท่านใดที่กำลังยื่นเอกสารต่างๆนะคะ และที่สำคัญให้ท่านใช้วิธีจด อย่าอาศัยแค่การจดจำนะคะให้จดบันทึกอย่าใช้แค่ความจำเพราะช่วงนี้ท่านหลงลืมง่ายระมัดระวังการพูดคุยและเอกสารมีปัญหาด้านผลงานค่อนข้างที่จะเด่นอยากทำอะไรก็จะได้ลงมือทำแต่ห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาดเพราะช่วงนี้มีคนกำลังจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่อย่าเอาตัวเข้าไปใกล้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เสี่ยงสิ่งที่จะเกิดผลกระทบด้านลบต่อการทำงานของท่านข้อดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆปัญหาขอเพียงท่านมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขยังไงท่านก็แก้ไขได้นะคะ สุดท้ายแล้วจะแก้ไขได้ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแต่จะเรียกใช้งานบ่อยมากและจะได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญอาจจะเป็นโครงการโครงงานใหญ่ๆที่เป็นโครงการที่จะสร้างชื่อให้กับท่านในอีกไม่ช้านี้นะคะ ผลงานดีทำงานเก่งค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกี่ยวกับการเงินมีโชคลาภและข่าวดีนะคะจะมีรายรับใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาด้วยและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นเดือนที่ โชคลาภจะมาจากตัวของท่านเองนั่นก็หมายความว่าท่านลงมือทำสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จบางท่านได้เงินพิเศษจากงานที่ท่านทำอยู่หรือว่าได้เงินพิเศษจากงานพิเศษมีคน support หนุนหลังด้านการเงิน หากที่ผ่านมาทำอะไรเอาไว้ช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆหรือว่าได้เงินจากการช่วยเหลือคนอื่น มีคนให้สิ่งของหรือว่าซื้อของกินมาฝากหากตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใครก็ตาม ท่านจะได้ซื้อมีดวงได้สิ่งของถูกใจและจะได้ช่วยเหลือคนใกล้ชิดเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าเงินบางอย่างที่ท่านจะได้มาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะได้แบบมีเงื่อนไขนะคะเช่นมีคนช่วยเหลือแต่จะมีข้อแลกเปลี่ยน หากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้เสมอ หากทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลออนไลน์ค้าขายขนส่งงานบริการเดือนนี้เงินค่อนข้างเข้ามาดี แต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับรถการเดินทางออกพบปะผู้คนจะเพิ่มสูงขึ้นแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังคือการช่วยเหลือคนอื่นและการให้คนอื่นกู้ยืมเงินค่ะอย่าเอาตัวเองเข้าไป อย่าเป็นตัวแทนของคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงระวังการโอนเงินหรือว่าซื้อของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะ และอย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจอ่อนขี้สงสารอย่านำเงินของเราไปใส่ไว้ในมือใครเด็ดขาดไม่ต้องท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังมีดวงเข้าของเครื่องใช้ภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายด้วยนะคะนี่คือการเงินของท่านในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ด้านความรักคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านค่อนข้างมีเสน่ห์นะดึงดูดคนใหม่ๆให้เข้ามาหาโดยเฉพาะคนที่มาจากทางไกลอาจจะเป็นต่างประเทศหรือมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ นะคะยังไงก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะฮอต ใครๆเห็นก็อยากจะเข้ามาจีบอยากจะเข้ามาทำความรู้จักหรือว่าอาจจะมาจีบเพื่อ ชักชวนท่านไปร่วมงานด้วยก็ได้นะคะ หากท่านนั้นอยากจะพูดคุยกับใครก็ตาม ในเชิงอยากมีคนพูดคุยคลายเหงาท่านจะต้องดูคนให้ดีๆนะคะและอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากในช่วงระยะเวลานี้เพราะคนที่เข้ามาใหม่บางครั้งก็จะมาในรูปแบบเพื่อที่ว่าหวังกอบโกยผลประโยชน์ จากตัวท่านเท่านั้นนะคะดูให้ดีๆให้ค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะไปได้ดี ท่านจะได้ช่วยเหลือคู่ครองด้วยนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวบางคนจะเพิ่มขึ้นและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบางอย่างจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมความรักกับท่านและคู่ครองก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะกันหากที่ผ่านมางอนกันอยู่ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านและคู่ครองได้กลับมาพูดคุยและคืนดีกันในที่สุดนั่นเองค่ะขออวยพรให้ชาวราศีลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ หากแม้นกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณ FC เก่าและใหม่กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทั้งคำติและคำชมกราบขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks นะคะที่ มอบ รางวัลสินน้ำใจพิเศษให้กับคนแชร์ข่าวพารวย นี่เป็นอีกหนึ่งแรงใจที่เป็นกำลังใจที่ค่อนข้างที่จะมีค่าสำหรับ คนแชร์ข่าวนะคะ เพราะว่านั่นก็หมายความว่า ทุกวันนี้ FC ทุกท่านยังเมตตาคนแชร์ข่าวพารวยอยู่นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกท่านรวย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 นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาสมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา สวัสดีค่ะ